เจริญพรพวกเราทุกคน อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธาในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพวกเราก็ได้มาร่วมกันประพฤติพรหมจรรย์อันประเสริฐมารักษาอริยโบสถตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่ง ในวันนี้ ตลอดคืนและตลอดวันที่ผ่านมาพวกเราก็ได้รักษาอุโบสถกันไปเรียบร้อยใน วันอุโบสถขึ้น15ค่ำ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ที่อริยสาวกของพระศาสดาเนี่ยประพฤติปฏิบัติมาตลอดกาลยาวนาน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอุบาสกอุบาสิกา สาวกสาวิกาของพระศาสดามาประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรจะทำ ด้วยพรหมจรรย์อันประเสริฐนี้ซึ่งพระศาสดาได้ เชิญชวนและชักชวน ให้อุบาสกอุบาสิกาของพระศาสดาเนี่ยมารักษาพรหมจรรย์นี้ให้ได้ตลอดชีวิตเหมือนที่ตรัสไว้กับชาวสกชนบท อุบาสกของพระศาสดาเนี่ย ทั้งอุบาสิกาด้วย ผู้มีศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระศาสดา เมื่อมีศรัทธาตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว เขาจะเป็นผู้มีความไม่ประมาท มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่นะ มาทำความเพียรเนี้ยตลอดชีวิต เมื่อปฏิบัติตามที่พระศาสดาสั่งสอนเนี่ย เขาจะได้เสวยสุขตลอด100 ปีก็มีตลอด10,000 ปีก็มีตลอด100,000 ปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหละพึงเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ด้วยพรหมจรรย์ที่พวกเรามาประพฤติอยู่ณปัจจุบันนี้ ก็คืออนุปุพพิกถาคือเรื่องทานศีลสวรรค์โทษของกามและอานิสงส์ในการหลีกออกจากกาม การมาเรียนรู้อริยสัจสี่เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ จะได้เป็นอริยผลของพระศาสดาตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามี และมารักษาอริยโบสถ8ประการเพื่อให้กุศลธรรมของเราเนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่เราประพฤติ ตามภูมิธรรมของเราอย่างนี้เนี่ย จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้เสวยสุขในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยทั้งในภพปัจจุบันด้วยทั้งในสัมปภพด้วย เพราะถ้าเราบรรลุธรรมในภพปัจจุบันแล้วเนี่ย หลังจากนี้เป็นการเสวยบุญอย่างเดียว ไม่ว่าเราจะบรรลุธรรมในระดับใดก็แล้วแต่ หลังจากกายแตกทำลายเป็นการเสวยบุญอย่างเดียว เป็นโสดาบันก็เสวยบุญอีก7ชาติ เป็นสกทาคามีก็เสวยบุญอีกชาติหนึ่ง เป็นอนาคามีก็เสวยบุญอีกชาติหนึ่ง โสดาบันเนี่ยจะท่องเที่ยวไปในภพของเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีกไม่เกิน7ครั้งเป็นอย่างมากแล้วจึงได้ปรินิพพาน สกทาคามีเนี่ยก็จะมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะสังโยชน์3สิ้นไปและเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง อนาคามีเนี่ยจะเป็นอุปาติกะจากปริพานในภพที่เกิดนั้น ไม่ต้องกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5สิ้นไป เทวดากลุ่มนี้ก็คือเทวดาเหล่าสุทธาวาสเป็นอริยบุคคลล้วน สาวกของพระผู้มีพระภาคนั้น ดำรงอยู่ในชั้นสุทธาวาสนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุทั้งหมดของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปริพานในภพนั้นเอง พระศาสดาบอกว่าเทวดากลุ่มนี้จะเป็นผู้สำเร็จทางใจ มีปิติเป็นอาหารมีรัศมีสั้นออกจากกายตนเองสัญจรไปได้อยู่ในอากาศอยู่ในวิมานอันงาม สถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านาน สาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นสุทธาวาสนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุทั้งหมดของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปริพานในภพนั้นเอง คือกลุ่มอนาคามีจะได้ปริพานใน เทวดาชั้นสุทธาวาสทั้งหมด เนี่ยคือมันเป็นการเสวยผลบุญอย่างเดียวถ้าเราเข้าใจเรื่องบุญบุญคือชื่อของความสุข ถ้ามีคนถามพวกเราว่าบุญคืออะไรพระศาสนาบุญคือความสุข สิ่งที่เธอประพฤติไปแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ อันไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย ในสมัยนั้นเธอจะเสวยเวทนาอันไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งไม่กระทำความเดือดร้อนให้แก่ใครๆเลย เธอจะได้เสวยสุขสมนัต ที่เป็นไปทางจิตโดยส่วนเดียว นี่แหละบุญพระศาสดาบอก นี่แหละการเสวยผลบุญเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข ในปัจจุบันก็จะมีความสุขในสัมปรภพก็จะมีความสุข เพราะถ้าเป็นเทวดาก็เข้าถึงเทวดาเหล่าอื่นโดยฐานะ10ประการก็คือ อายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์ และก็รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์สัมผัสทิพย์ เนี่ย คือเข้าถึงฐานะ10อาการเนี้ยโดยเป็นของทิพย์ สุขโดยส่วนเดียวไหม สุขโดยส่วนเดียว นี่แหละถ้ามีคนถามเราว่าทำบุญ บุญเป็นยังไงบุญเป็นความสุขพระศาสดาบอก ฉันทำแล้วฉันมีความสุขฉันสุขทั้งกายสุขทั้งใจ อยู่ไหนก็สุขหนอสุขหนอนี่แหละบุญของฉัน